สองสีนะคะที่มี่เลือกมานะคะ ก็จะมีสีเป็นสีชมพูหวานๆหน่อยกับสีพีชค่ะสองสีด้วยกัน อันนี้มี่หน้าสดนะคะ ก็ถามว่ารอดไหมจริง ๆ ก็รอดอยู่นะ รู้สึกแบบหน้าตาเรามันมีสีสันขึ้นมานิดนึงใดๆก็คือช่วงเนี้ยเอาจริงๆมี่ก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าหรอกเพราะว่าคือแบบเหมือนมันล็อกดาวน์นานใช่ไหมแล้วมี่ก็ไปใช้เครื่องสำอางแล้วมันมีวันนึงหน้ามี่ขึ้นผื่นเต็มเลยอะมี่ก็เลยไปดูว่าอ๋อเครื่องสำอางหมดอายุแล้วมี่ก็เลยบอกตัวนี้นะคะสีพีชค่ะทุกคนนี่สีพีชอะมันจะค่อนข้างมีความแบบน่ารัก แต่อย่างที่มี่บอกว่ามี่เป็นสาว summer มี่ไม่ค่อยเหมาะกับสีพีชเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะมิมี่นะคะจากร้าน จี จี Glasses ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะเห็นว่ามีมาแบบหน้าสดหน้าโลนมาก เป็นเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ มันมีเทรนด์แว่นตาเทรนด์หนึ่งค่ะ ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ กับร้านแว่นของจินส์ค่ะ โดยจินส์นะคะ ต้องเล่าก่อนว่าเป็นร้านแว่นชื่อดังในญี่ปุ่นที่มีค่อนข้างหลายสาขา และเวลาที่มี่ไปญี่ปุ่นอะมี่ชอบไปเดินจินส์มาก เพราะว่าแว่นมันค่อนข้างน่ารัก แล้วก็มี่รู้สึกว่าเออเขาก็เป็น role model ต้นแบบของแบรนด์เราได้ดีอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะคะ ทีนี้จินเองอะค่ะเพิ่งออก Product ที่ชื่อว่าอ่านนิดนึงอะค่ะจำชื่อไม่ได้ ชื่อว่า Cheese Color Lens ค่ะ เป็นเลนส์พิเศษที่ด้านล่างอ่ะเขาจะมีการไล่สีเหมือนเราอ่ะปัด blush on มาแล้วทั้งนั้นที่เราอ่ะยังไม่ได้ปัดอะไรเลยคือหน้าสดแบบนี้เลยใส่แว่นปุ๊บปังเลยค่ะทุกคน แว่นนี้นะคะมันเหมาะกับใครที่ออกไปทำธุระใกล้ๆบ้านแบบที่ไม่อยากแต่งหน้าหรือว่าวันไหนอยู่ดีๆโดนหัวหน้าเรียกประชุมตอนเช้าก็คือใส่แว่นเนี้ยเป๊ะเลย มันแบบเป็นแว่นที่ทำให้หน้าของเราดูผ่องขึ้น แล้วก็ Product นี้นะคะ ตอนนี้มีวางขายที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วของบริษัทจีนนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้จำหน่ายออกมาที่ประเทศอื่นๆ ก็เลยมี่เลยลองเอาเทรนด์เนี้ยมา adapt กับแว่นของร้าน จี จี Glasses ค่ะ เพื่อที่มี่จะรู้ว่าเอาเวลาเราใส่จริงอ่ะมันจะได้ลุคประมาณไหน จะเป็นสีประมาณไหน มัน work จริงๆ หรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูคลิปนี้กันได้นะคะ มีการย้ายมุมเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็สองสีนะคะที่มี่เลือกมานะคะ ก็จะมีสีเป็นสีชมพูหวานๆหน่อยกับสีพีชค่ะสองสีด้วยกัน ก็ทุกคนสาวๆรู้ไหมอะว่าจริงๆแล้วอะแต่ละคนอะจะมีเกี่ยวกับสีของตัวเองที่มันแตกต่างกัน มันแบ่งเป็นสี่ personal color เหมือนกับตามฤดูเลยค่ะ มันจะมี winter มี spring มี summer ขาดอะไรอีกอะแล้วก็ autumn ใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือแต่ละคนอะมันจะมี type สีของตัวเองด้วยกันสีสี ซึ่งตัวมี่เองอะเป็นสาวสี summer มันดูจากอะไรรู้ไหมคะ การที่แยกสีแบบเนี้ยหนึ่งมันดูจากเส้นเลือดสองมันจะมีการทำ test โดยการแบบเป็น test จริงจังเลยอะแบบ
เลือกหนึ่งเลือกสองเลือกสามแล้วก็มีการทาบสีบนตัวว่าสีไหนอะที่มันเหมาะกับเราแล้วมี่จะบอกว่ามี่อะเป็นสาว summer สาวสี summer แบบเนี้ยมันเหมาะกับสีที่เป็นแนวชม พูอ่อนๆ
แนวเครื่องสำอางโทน โทนเย็น โทนแบบชมพูอ่อน แล้วก็เหมาะกับเสื้อผ้าสีพาสเทล ซึ่งเวลามี่ใส่สีพวกเนี้ย มี่จะดูแบบมีออร่าทุกคน คือมันจะดูแบบ มันจะดูสดใส แต่ว่าสีที่ไม่ได้กับมี่เลยอ่ะ คือสีแนวส้ม
คือเมื่อก่อนอะมี่เป็นคนที่แต่งหน้าโทนพีชบ่อยมากโดยที่ไม่รู้ว่ามันไม่เข้ากับฉันเลย ฉันมีแค่ความชอบของพีชนะคะ
ทีนี้พอได้ไปทำ test ก็แบบตายแล้ว ฉันใช้สีพีชไม่ได้ ฉันก็เลยต้องกลับมาใช้สีชมพูอ่อน อันเนี้ยทุกคนถ้าสนใจอ่ะ เดี๋ยวมี่จะเชิญพี่คนนึงมาที่เขาอ่ะจบด้านนี้จากสิงคโปร์มาโดยตรงนะคะ มาคุยกับทุกคน อ่ะเราแบบเกริ่นยาวมากๆเลย อันนี้คือเล่าให้ฟังนะคะ เมาท์มอย เมาท์มอยกันยืดยาวนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ สีที่มี่เลือกมามันจะเป็นสีแบบชมพูอ่อนๆ เป็นสีแบบสี pink ใสๆนะคะ ตัวเลนส์ของเขาอะค่ะทุกคน มันก็จะไล่จากสีใสแล้วก็ลงมาเป็นสีชมพูด้านล่างนะคะ เหมือนการปัด blush on ค่ะ อันนี้มี่หน้าสดนะคะ ก็ถามว่ารอดไหม จริงๆก็รอดอยู่นะ รู้สึกแบบหน้าตาเรามันมีสีสันขึ้นมานิดนึง แล้วเดี๋ยวมี่ลองทาลิปให้กับทุกคนดูค่ะว่าถ้าเราอะซื้อไปแล้วใช้จริงๆอย่างเงี้ย เราสามารถหน้าสดแล้วแค่เติมลิปออกจากบ้านได้ไหม ใดๆก็คือช่วงเนี้ยเอาจริงๆมี่ก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าหรอก เพราะว่าคือแบบเหมือนมันล็อกดาวน์นานใช่ไหม แล้วมี่อะก็ไปใช้เครื่องสำอาง แล้วมันมีวันนึงหน้ามี่ขึ้นผื่นเต็มเลยอะมี่ก็เลยไปดูว่าอ๋อเครื่องสำอางหมดอายุแล้ว มี่ก็เลยแบบพักหน้าไปประมาณสองวีคเลยให้หน้ามันฟื้นฟูตัวเอง แล้วทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อก็คือเปลี่ยนแบรนด์แมสค่ะทุกคน ตอนแรกมี่ก็ไม่รู้ แล้วอยู่ดีๆมันก็เป็นสิวขึ้นบริเวณเนี้ยเป็นแถบเลยกับตรงนี้ มี่เลยคิดว่าอ้าวแพ้แมสแล้วแหละ ตอนนี้ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลยนะคะ แว่นตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์อยู่
นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่ หน้าสดนะคะ ใส่แว่นไปปุ๊บ เหมือนมีแก้มแล้วเราก็เติมลิปนิดนึงก็คือ
เต็มแล้ว เอ้ย อันนี้มันก็ work อยู่นะ นี่แหละค่ะ สีแรก เดี๋ยวเราไปดูสีที่สองกันนะคะ เป็นสีออกแนวพีชพีชหน่อย อย่างตัวสีชมพูมันก็จะได้ look แบบหวานๆ แต่สีพีชมันก็จะได้ดู look ที่แบบสดใสขึ้น ขี้เล่นขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ สีพีชค่ะทุกคน นี่ สีพีชอะมันจะค่อนข้างมีความแบบน่ารัก แต่อย่างที่มีบอกว่ามีเป็นสาว summer มีไม่ค่อยเหมาะกับสีพีชเท่าไหร่นะคะ มันก็จะได้แบบ overall look ออกมาประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างคะกับเทรนด์แว่นตา Cheeks Lens ในตอนนี้สำหรับมี่รู้สึกว่าเออมันก็ work นะ มันเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าแบบมี่เท่าไหร่ คือใส่แล้วรู้สึกว่าหน้าเราก็คือมีความเต็มมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยว่าเป็นเลนส์แบบนี้มันสามารถตัดสายตาได้ไหมก็คือตัดสายตาได้นะคะทุกคน คือมันสามารถใช้แทนแว่นสายตาได้ปกติเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะมีการไล่สีเหมือนเราอะทา blush on อยู่ และที่สำคัญพิเศษก็คือเหมือน อย่างของจีนสามีสามสีใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครที่สนใจเลนส์ประมาณนี้นะคะ สามารถเลือกสีเองได้ด้วยค่ะ มันก็คือเหมือนกับการแบบย้อมเลนส์นะคะทุกคนอย่างตัวนี้วันนี้ที่มี่เลือกมานะคะ เป็นสีพีชกับสีชมพู แต่ว่าถ้าสาวๆคนไหนนะคะ ชอบแต่งเครื่องสำอางแบบทา blush on โทนม่วงอมแดงหน่อยๆ ก็คือสามารถเลือกเป็นสีนี้ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะที่ชอบแบบเครื่องสำอางนูดๆ เป็นสาวที่แบบว่าชอบทาอะไรน้ำตาลน้ำตาลก็เลือกเป็นสีพีนัทได้ค่ะ อันนี้คือความพิเศษของเลนส์ชนิดนี้เลยนะคะทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ มีก็แบบแอบมาตามกระแสนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสาวๆ คนไหนที่ดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแว่นแบบเนี้ยมัน work มากเลย ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้มีและทีมงาน จี จี Glasses กันได้นะคะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามกันได้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย